สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้นะผมอยู่กันที่เบื้องหลังกองถ่ายทำนมข้นจืดคาร์เนชั่นโอ้โหวันนี้พิเศษมากๆเลยเพราะผมรู้สึกว่าผมได้กลิ่นหอมนะฮะหอมกลุ่นเครื่องแกงนะฮะตั้งแต่เช้าเลย เพราะว่าได้ข่าวมาว่าแกงทุกชามที่เขาใช้เข้าฉากนะครับผมใช้นมข้นจืดคาร์เนชั่นทั้งนั้นเลย จะน่ากินขนาดไหนไปดูกันเลยครับ แกงไหน ๆ ก็อร่อยได้ง่าย ๆ เลยนะครับ แค่มีนมข้นจืดคาร์เนชั่น นมข้นจืดที่ได้รับการยอมรับจากเชฟครัวไทยมาอย่างยาวนานในการทำเมนูอาหารคาว โดยเฉพาะแกงต่างๆ ได้อย่างลงตัว เพราะนอกจากจะครบรสเข้มข้นกลมกล่อมหอมกลิ่นเครื่องแกงแล้ว ยังให้สีสันและหน้าตาที่น่ากินสุด ๆ เลยครับ เป็นความอร่อยที่เชฟเลือกใช้ในทุกครัวเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับ น่ากินมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนมข้นจืดคาร์เนชั่นกระป๋องนี้มีติดครัวไว้ก็อร่อยได้ง่าย ๆ ไม่ยุ่งยากทำได้ง่าย ๆ เหมือนกับเชฟทำเพราะฉะนั้นก็ไปลองดูกันนะครับ เชฟใช้แกงไหน ๆ ก็อร่อย